โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับการสอนโหลด Texture Pack นะครับผม ซึ่งจะเป็น Texture Pack ตัวนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นรูปภาพคร่าวๆของ Texture Pack นะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาสอนโหลดกันนะครับ ก็คือให้โหลดตรงนี้นะ เนี่ย กดดาวน์โหลดมาเป็นเมกานะแล้วก็โหลดมาเลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเคครับ ต่อมาคือการสอนลง Texture Pack นะครับ ก็คือไอ้ที่โหลดเนี่ยมันจะมีอยู่ 2 ตัวเลือกครับ ก็คือ 1.12.2 กับ 1.16.5 นะ ก็เลือกตามที่ต้องการนะ แต่ผมต้องการเป็น 1.2.2 ก็เอาภาคนี้มานะครับ โอเค เอาไฟล์นี้มา แล้วก็ กดคัดลอกหรือ Copy ก็ได้นะครับผม ไปวางที่เกม Pojav Launcher แล้วก็ .minecraft นะแล้วก็เลื่อนหาคำว่า Resource Pack นะตัวเนี้ย Resource Pack ตรงนี้นะครับผม แล้วก็วางได้เลยนะครับ วางเสร็จปุ๊บก็เข้าเกมได้เลยนะครับ ไปเล่น มาดูกันจะได้ไหมครับผม ตอนนี้ก็เข้ามาไปยังเกมแล้วนะ ไป เดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ ดูสักอันแล้วก่อนดูอันนี้นะครับ ไปเข้าเกมไปนะครับ เห็นได้ว่าผมยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลง แต่แค่จะเข้ามาให้ดูก่อนว่าเกมปกติมันเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือมาละ อันนี้คือเกมปกตินะครับ ไป เรามาลงกันเถอะนะครับ ลงก็คือกดคำว่า option ตรงนี้นะ option แล้วก็ resource pack ตรงนี้นะครับ ไปกดเข้าไปนะครับ คุณเจอกับอันนี้นะ ให้คุณกดไปนะครับ แล้วก็กดลูกศรเนี้ยปุ๊บ มันจะเด้งมาฝั่งนี้นะครับ แค่นี้เลยนะ แล้วก็กด done นะครับ มันไม่ต้องแตกไฟล์เลยนะ โหลดไฟล์เสร็จก็ยัดเข้าเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องแตกไฟล์อะไรนะ คือแบบผมสอนอย่างรวดเร็วนะ เข้าใจนะครับผม ไปก็กด done นะครับ อันนี้คือกดแล้วนะ อันนี้คือรอ มันกำลังเปลี่ยนให้นะครับ รออย่างเดียวเลย โอเค นี่มาละ เป็นไง Pojav Launcher ก็ลงได้นะครับผม นี่เป็นไง เนี่ย Pojav Launcher ก็ลงได้ ตึงไหมอ่ะทีเนี้ย เนี่ย เป็นไงครับ Pojav Launcher ลงได้นะ แต่ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนให้ไหม อันนี้คือมันเปลี่ยนให้ยัง เฮ้ย ตัวเราก็เป็นตัวนี้ เฮ้ย skin ตัวเราก็เปลี่ยนอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราดูนะว่ามันเปลี่ยนให้ไหม นี่ก็เปลี่ยนนะน้ำก็เปลี่ยนนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับการเล่นนะครับ น้ำก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนนะ ก็โอเคเลยนะครับ โอเค ไป จากคลิปนี้ก็ลงกันแค่นี้นะ ถ้าใครเข้าใจก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปนะ บ๊ายบาย